สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เบียร์ก็มาถึงกกตูมแล้วนะครับผมนะฮะ โอ้โห พี่เดย์ตื่นเต้นกับสิ่งนี้มากเลย มันได้
ครับ เป็นตาฮึบๆ ดีแท้
อันนี้สี่
เท่าไหร่
4,500 คู่หนึ่ง หนักอยู่เลย แต่สู้ของเบียร์บ่ได้ดอก
จักวัตต์บัดนี้
จังหวะ หลายอยู่เด้ ตำมาไปตำมาอยู่ แต่ก็ใหญ่อยู่เด้เนาะ มันใหญ่แต่นี่ซื่อๆ นี่ ข้างในบ่มีหยังดอก ดอก 12
แม่นบ่
ไมค์ก็เรามีอยู่แล้ว ไมค์ ใส่มิก ต่อมิกเข้านี่เลย ต่อมิกเข้า นี่ เสียบนี่ เอามิก
บ่มีกล่องมีหยังห่อเลยเนาะ
เออ เขาเจ้าไปซื้อนำหลัง เขาเจ้าก็มาจังซี่แหละเนาะ
เขาตั้งแบบนี้เด้
แต่ว่าสวยไหม
ได้ ได้
มันก็บ่ใหญ่ปานใดนะ
อยากได้อยู่จักชุด
พอดีกับพื้นที่
อยากได้บ่
พอดีกับพื้นที่
โอ้ย อดเอา
บ้านสาม
หาเงินสักเดือนหนึ่งก็ได้แล้วนี่
เดี๋ยวไปจัดดีเจดูๆ เนาะ
เนี่ย ได้ทิปบ่เมื่อคืนนี่ให้
ได้เท่าไหร่ ได้ 500
โอ้
500 520 บาท
โอ้ย เฮ็ดเล่นๆ ซื่อๆ เนาะ จักชั่วโมงนะเอา
สองพุ้นน่ะ
โอ้ย เฮ็ดเล่นๆ ซื่อๆ ไหม
เล่นๆ จริงจังเนี่ย
จริงจังเนี่ย เมื่อคืนนี่จริงจังอยู่เลย
เอ้า คันแบบเฮ็ดดีๆ ตีไปมื้อละ 500 เดือนหนึ่งก็ 15,000 แล้วไหม
พอได้ค่าปลาทูเนาะ
อ้าว แม่นบ่ล่ะ
โอ้ 15,000 ได้หลายกันกว่าอัน
โอ้
อันยูทูบตัวนี้
ก็แกมๆ มันไปหั่นละ
แม่น ขอบคุณไป
เป็นกิจกรรมร่วมกัน
แม่น ถ้าก็เฮ็ดเล่นๆ เฮ็ดหัวๆ ไปหั่นล่ะ แต่ว่าสิบ่ได้ซื้อมิกมาให้เฮือนหลังนี้นำบ่บัดทีนี้ มิกกับเครื่องเสียง
แม่นบ่
จัดแบบประมาณ
อันเป็นอัน
ซ้อมเสียงเนาะ
ข้างล่างนี่เฮ็ดเป็นอัน
แม่น นี่
ไอห้องสตูดิโออันนั้นได้เลยนี่
ข้างล่างเนาะไอ้เนาะ จัด โอ้ย บนบ้านแล้วมันหนาวเด้ไอ้ เฮ็ดข้างล่างมันหนาวเด้
แม่นบ่ บ่ เฮาเฮ็ดเป็นสตูดิโอเลยจังซี่ก็ได้
เบิ่งอยู่เมื่อคืนเนี่ย โอ้ จัดเดิกอีหลีตัวนี้ บ่ย้านมาผู้เดียวเนี่ย
ฮะ
มาผู้เดียวบ่ย้านบ่
บ่แล้วก็เฝ้าขี้แล้วเนาะ
โอ้
ไปใครอยู่เนี่ย
เป็นไงเอื้อย คือได้ปล่อยไปผู้เดียวนี่นี่
เอา มันถึงเวลาต้องหาตังค์แล้ว
โอ้ เปลี่ยนความคิดใหม่ ปีใหม่ นี่แหละเอื้อย ความคิดคนสิรวย
แม่น ไปโลด
แม่น
แต่มื้อนี้หาสิให้ดีเจเฮ็ดก่อนเฮือนให้ก่อน
บ่ พออยู่
มันจะมีแต่แบบว่าปิดลงมาแล้วล็อกข้างล่าง แต่เพราะว่าถ้าอยู่ข้างบนปิดปุ๊บมันมีก่อน คือออกปะ
อ๋อ ข้างล่างอะมี แต่ว่าอยู่ข้างเทิงอะบ่มี
บ่มี
ใครสิบุกเข้าไปบุกไปได้เลย
แม่น
อ๋อ
ไปหาได้เลยอ่ะ ต้องเฮ็ดให้เดเฮ็ดก่อนให้ก่อนมื้อนี้
อ๋อ ย้านอยู่คนเดียว บางเทื่อ
หลอกติดลมตี
บางเทื่อนี่ไปเฮ็ดงาน
หาไปค้างคืนสอดแจ้งไปจังซั่นเนาะ
เออ โอ้ย
หมาก็แฮงบ่เห่าซั่นล่ะ
หมาก็
แล้วเอา
เบิ่งเนี่ย
ผู้ใดมากันอันนั่ง
ซื่อๆ อยู่
มารับไป
อันตรายอ่ะ
โจรมานี่ เอ้ย โอ้
หาลางเทื่อนอนเสย
เฮ้ย จะแกล้งหางใส่โจรหั่นแหละ
กินข้าวแล้วบ่ล่ะอ้าย
กินแล้ว กินแต่เมื่อเช้านะ
มา
กินแล้วกินพร้อมน้ำ
โอ้ มื้อนี้ก้อนเมฆคือนั่นฮะ
บ่แม่นฝนสิตกบ่
มื้อนี้ เมื่อวานนี้เมื่อยคักแล้วเนาะ
โอ้ เมื่อวานนี้พักผ่อนนอนเบิดมื้อเลย
สิคือใครกันตอนเฮาพักผ่อนนั่นแหละ
มื้อแลงมีจังใดแบบ
จะพูดไง
จังว่า
แบบตื่นเต้น ตื่นเต้นมาเนี่ย
มื้ออื่นบ่ล่ะ เอื้อยนี่สามารถมื้ออื่นบ่
อ๋อ
สามารถมื้ออื่น
หรือว่ามีอะไรที่ตื่นเต้น ตื่นเต้นแบบว่าลุกขึ้นมาเต้นอย่างนี้บ่
แต่ว่าผับตอนแรกบ่ได้เปิด หรือเปิด
มื้อแลงบ่
เบิ่งก่อน
โอ้ย
แต่แล้วหา
แล้วแต่ดีเจอะเนาะ
แต่แล้วพี่เพชรเพิ่นอยากลองเครื่อง ลอง
เออ นี่ไปกับสิลองแล้วนี่ ไปก็ลองตึมๆ แล้วนี่
นำไปเบิ่งก่อนนะ
เออ
เนาะ
ไปที่ไหน
เออ ไอ้ก่อนเขาแล้วก็ไปพร้อมกัน
เดี๋ยวไอ้ก่อนก่อน
ซื้อมาแล้วอ้ายก่อนนะ
บ่ ม้างเอาน้ำมันประตูหลัง มันมีสองอันไหม
มีสองอัน เอาประตูอันระเบียงซะดอก ไปใส่เลยด้านบนน่ะ
เอ้ยก็เปลี่ยนแบบใหม่แล้ว เอ้ยก็เอาพับไอ้ลงปุ๊บมาแล้ว เอ้ยมานอนตรงนี้ล่ะ นอนทับไว้อะนะ
โอ้
<laughs> น่าเนาะ เฮาสิขึ้นไปบ่ได้นะ บัดเทื่อคนมานะ ฮู้เลยว่ามีคนมา
อาศัยก็เปิดหาแล้วบอกเบียร์ เปิดหาไว้โลด
บ่ มันก็สิมี
พอไปก็เปิดไว้โลด
เขาก็สิดันปุ๊บปุ๊บ เขาก็สิรู้สึกว่าเขานอนอยู่แหละ นอนทับนี่ไว้นะ ทับประตูไว้ โอ้ ตำแล้วพุ้นนะ ตำบักหุ่ง
กระโปงค่ะ
สอง ตำบักหุ่ง ตำข้าวปุ้น
บ่ผู้ใด
เอาลูกค้า
ตำบักหุ่ง ตำข้าวปุ้น
ร้านเพิ่งเปิดด้วยนี่
บ่ ปีใหม่
ปีใหม่ปิดตั้งหลายมื้อ บ่ได้กินด้วยกัน
ว่าสิซื้อก๋วยเตี๋ยวไปกินนี่นะ
กินข้าวยังสำมื้อเช้านี่
ปิ้งไก่
บ้านตรงข้ามนี่
ในร้านค้านี่
ร้านนี้เปิดตลอด
ปิ้งกงปิ้งไก่
แต่ว่าก๋วยเตี๋ยวเพิ่งเปิด ปิดตั้ง
แต่ว่าหากว่าลำโพงนะ
อยากได้บ่
อยากอยู่แล้ว มักอยู่ในเครื่องเสียง
โอ้ย ซื้ออันน้อยๆ คือของเบียร์ก็ได้
เออ
อันบลูทูธน่ะ
เอาแบบลากได้นะ
แม่น มีค่าส่ำกัน มีค่าส่ำกัน
แม่นอยู่เนาะ
เนี่ย ถ้าเฮ็ดแบบเล่นๆ ไหม เฮ็ดแบบมันน่ะ
อันนี้คือเพิ่นฝากซื้อหรือซื้อมาให้
เราฝากซื้อ
อ๋อ
เราไปเบิ่งมื้อนั้นนี่ เราซื้อมิกมื้อน่ะ ให้มอมิกใหม่แล้วน่ะ เราซื้อมิกแล้วเราอยากได้ ก็เลยจัดให้เรา
แต่ว่าเสียงเมื่อคืนมันบ่ค่อยฮึบปานใดอะ
อันนั้นตู้กีตาร์เนาะ
แม่นบ่
แม่น ตู้กีตาร์ได้น่ะ
เพิ่นก็ต้องเว้าดังๆ นำเด้
เฮาบ่ทันเราฮู้จักจังหวะ
บ่ อ้ายบ่ผ่อนเสียงดนตรีลง
อ๋อ
ผ่อนเสียงดนตรีลงแล้วค่อยเว้า
แม่นบ่
แม่น เฮาไปเว้าแทรกดนตรีอะบ่ได้ละ
เฮาบ่ฮู้จักว่าเวลามันสิมีสายที่เฮาเสียบเข้าไปในโทรศัพท์แม่นบ่ สายที่เสียบเข้าไปในโทรศัพท์ ไอ้เสียงเพลงเสียงหยังมันก็สิเข้าไปทางในพุ้น
แม่น แม่น บ่ได้เสียบสายเมื่อคืนเนี่ย เสียบอยู่บ่ อ้ายบ่ได้เสียบสายเมื่อคืนนี่
แม่นบ่
แม่น บ่มีเสียง
อ๋อ
เดี๋ยวสิไปตั้งใหม่ให้ใหม่อยู่ มื้อนั้นลาวก็เสียบบ่ออกคือกันมื้อน่ะ จักเป็นนำหยัง เดี๋ยวสิไปลองเบิ่งระบบให้ใหม่อยู่นี่ แล้วเมื่อยแล้วนี่
เอาแจ่มๆ เลยนะ
ดีเจ <laughs> ดีเจใหม่ ฮอดจักโมงคืนนี่อ้าย
ฮะ
จักฮอดจักโมงคืนนี่นะ
จังได๋
บ่ อยู่ฮอดจักโมง
ไป
เมื่อคืนนี่ 4 ทุ่มยังเห็นจัดอยู่ไหม
ผมไปตอนไหนฮะ เที่ยงคืนพุ้นเด้
บ่ อุ้ย จัดโดน ไอ้เพชรแล้วอยู่เป็นหมู่อยู่บ่ล่ะ ไอ้เพชรนะ
ลาวก็อยู่เป็นหมู่หั่นแหละ นั่งไปนั่งมาลาวโลดหลับ
นั่งหลับนะ
นั่งถ่าจนหลับเนาะ 2 ชั่วโมงเนาะ ไอ้โทรศัพท์อันการอิหยังก็ สัญญาณมันหายเห็นไหม รอบนึง ก็เลยไปลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาเบิ่งโทรศัพท์เนาะ เอิ้นพี่เพชร พี่เพชรบ่ปากแล้ว
แล้วลาวคือบ่จัดนำ
ฮะ ลาวก็สิเมื่อยหั่นล่ะ ลาวก็สิเมื่อย
เดี๋ยวลองเบิ่ง ข้างอยู่ตัวเราก็ได้
8 นาทีแล้ว โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ดีเดย์ขอจบคลิปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย
เฮ็ดคลิปมาทั้งหมดนี่
ฮะ
ถูกต้องแล้วอ้าย
เฮ็ดอย่างเดียวคู่มื้อนี้
แม่น ต้องจังซี่
คันเฮาสิไปเฮ็ดแต่แบบอันคลิปอันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเมื่อย
แม่น แต่เฮ็ดต้องมีหลายรูปแบบ
เมื่อยตายพอดี
มันเป็นอาชีพเนาะ เราต้องเฮ็ดเป็นอาชีพ
พูดถึงกับเบิ่งอันไอ้พี่ๆ ยูทูบเบอร์นะ เขาเจ้าเฮ็ดจังใดเนี่ย จังซั่นจังซี่
แม่น
เฮาจังซี่อันนั้น เพราะว่าเฮายังวางตัวบ่ถูกเด้ ว่าเวลาเฮาสิเข้ากับผู้นั้นผู้นี้เฮ็ดจังใดไปจังใด แม่นบ่ล่ะ
แม่น ไปหาเบียร์พี่สอนให้ ส่ำนี้ก็โอเคแล้วอ้าย ส่ำนี้ถือว่าเปลี่ยนแปลงไปหลายอยู่เด้ แต่แต่เก่าเฮาซื่อๆ อยู่หมดแหละ
แม่นบ่
แต่ทุกมื้อนี้จับกล้องโทรศัพท์ถ่ายเลย ถูกต้องแล้ว เฮ็ดถูกแล้ว
บ่ได้เด้อคุมื้อนี้ อิหยังเป็นเงินเบิด
แม่น กินข้าวก็แม่นอ้าย
แม่นบ่
เข้าห้องน้ำก็แม่น กวาดบ้านก็แม่น แม่นเบิด อยู่ที่เฮาสิเฮ็ดหรือบ่เฮ็ดแค่นั้นแหละ
เฮาต้องคิดอิหยังให้มันเป็นเงินเบิดเด้อคุมื้อนี้
แม่น เอื้อยลาวก็เฮ็ดได้นี่ กวาดบ้าน เอา โอเคทุกคน แล้วเจอใหม่คลิปหน้าครับ แล้วเจอใหม่คลิปหน้าครับ แล้วขอบคุณทุกคนให้การรับชมนะครับผม โอ้ย เว้าก็เป็นเบลอๆ เลยไหม เฮ็ดหยังเนาะบัดนี้เนาะ
มันคือขึ้นว่าอันข้อมูลภาษีอหย่างของคุณนี่แหละ สักอย่างนี่แหละ
เอา ยังบ่เฮ็ดบ่
เอา ก็เฮ็ดแล้วเด้มื้อนั้นเด้
เออ เอา เฮ็ดแล้วเบิดแล้วเด้
เอา มันขึ้นมาแหม นำโคมแหม มันเด้งขึ้นมาตลอด อัน
เฮาส่งออกไปยัง เดี๋ยวมันโหลดเนาะ โอเค ทุกคน นี่เบียร์ขออนุญาตทำอันนี้ให้ก่อนนะครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ